ถ้าคุณเรียนรู้จากคนรวยนะ คุณไม่ต้องเจ็บตัวเอง เพราะเขาเจ็บมาก่อน คิดว่ามหาเศรษฐีไม่เคยเจ็บตัว
อืม
ผมจะบอกให้ร้อยทั้งร้อยแม่งเจ็บมาหมด
อืม เจ็บมาก <laughs> เออ
แล้วถ้าคุณเรียนรู้จากคนรวยได้เนี่ยนะโอ้คุณได้แต้มต่อเยอะ เพราะเขาจะมีวิธีคิดที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เขาคิดยังไงของเขาก็ไม่รู้อะ
อืม
เขา make money ได้แบบมหาศาลตลอดเวลา นอนหลับเงินยังทำเงินเลย
อืม
โลกยุคปัจจุบันทุกอย่างมัน วิวัฒนาการไปแล้วนวัตกรรมเก่ามันจะมาใช้ได้หรือไม่ได้ผมคิดว่ามันอยู่ที่ตัวผู้บริหารเจ้าของธุรกิจว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ adapt ตาม โลกที่มันเปลี่ยนจริงๆโลกตอนนี้มันเปลี่ยนเร็วมากนะ ถ้าเขาเป็นคนที่มีความรู้แล้วเขาใส่ใจแล้วเขาจริงอ่ะผมว่าการที่จะหาเงินในเมืองไทยนะ โคตรง่าย จริงๆมันจะต้องมีวิธีบางอย่าง
อืม
ซึ่งโอเคอันเนี้ยพูดอาจจะเข้าใจยาก ซึ่งบางครั้งผมก็ยังคิดไม่ได้แต่จริงๆอ่ะผมว่าเมืองไทยเนี่ยมัน ตลาดมันกว้าง
อืม
คือเมืองไทยเนี่ยผมพูดเลยนะ แม่งเป็น land of copy อ่ะ
อืม
ถ้ามีคนทำอะไรอย่างหนึ่งนะมันจะมีคนแห่ ไปทำ
เป๊ะๆเลย
เหมือนกัน คนไทยก็คือแบบเหมือน ชอบขายของอ่ะ
อืม
ขายของแต่ก็ เหมือนตลาดนัดอ่ะขายอาหารขายอะไรคือผมมาเพิ่งดูที่เขาเหมือนคอมเพลนกันอะว่าไปเช่าที่ขายของแล้วแบบค่าเช่าแพงขายไม่ได้ขาดทุนแต่ผมอะมองไปถึงแบบบางทำไมมันมีร้านอื่นอะที่เขาไม่ต้องไปเช่าที่แบบตามงานวัดอะ
อืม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 
คนและขายแพงกว่าด้วยนะแต่คนต่อแถวซื้อแบบแน่นอะ คือเขาแตกต่างไง
ใช่